การเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญ จุดเริ่มต้นที่คลุกคลีกันอย่างไม่เคยมีมาก่อน ในวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบสองนาทีที่รัฐสภาประเทศไทยกำลังเผชิญกับจุดเปลี่ยนสำคัญในการเมืองที่นี่คือจุดที่คนใหญ่หลายคนอาจพลาดไป นายพริษฐ์ วัชรสินธุ สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนฐานะกรรมาธิการ กมธ.การพัฒนาการเมืองการสื่อสารมวลชนและการมีส่วนร่วมของประชาชนสภาผู้แทนราษฎรได้เผยแพร่ข้อมูลที่น่าตื่นเต้นเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญซึ่งอาจเปลี่ยนแปลงโครงสร้างการเมืองของประเทศไทยไปอย่างสิ้นเชิง แต่ที่นี่คือจุดที่คลุกคลีกัน กมธ.การเมืองได้รวบรวมสามพรรคการเมืองประกอบด้วยพรรคประชาชนพรรคภูมิใจไทยและพรรคเพื่อไทยเพื่อพิจารณาและเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญหมวดหนึ่งเศษห้าส่วนหนึ่งซึ่งเกี่ยวข้องกับกลไกการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นี่คือสิ่งที่ทุกคนรอคอยแต่ก็เป็นจุดที่คนใหญ่หลายคนอาจมองข้ามไป และนี่คือส่วนที่น่าสนใจที่สุดร่างแก้ไขนี้จะถูกนำเสนอให้รัฐสภาพิจารณาในสัปดาห์หน้าและหากผ่านการอนุมัติสามวาระแล้วจะนำไปทำประชามติสองคำถามสำคัญคือหนึ่งประชาชนเห็นด้วยกับการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่และสอง เห็นด้วยกับร่างแก้ไขและมนูญหมวดหนึ่งเศษห้าส่วนหนึ่งเกี่ยวกับการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่รัฐสภาเห็นชอบหรือไม่ คำถามที่น่าสนใจคือทำไมการเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญถึงสำคัญอย่างนี้ นายพริษฐ์อธิบายว่ากระบวนการนี้จำเป็นต้องเดินหน้าอย่างรวดเร็วเพื่อทำประชามติรอบแรกให้ทันพร้อมกับการเลือกตั้งภายในกรอบเวลาของข้อตกลงทางการเมืองที่ต้องยุบสภาภายในสี่เดือนหลังจากแถลงนโยบายหากแถลงนโยบายช่วงปลายเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หมายความว่าต้องมีการยุบสภาภายในช่วงปลายเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แต่ที่นี่คือจุดที่คลุกคลีกันอีกครั้งการเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญไม่ใช่เรื่องง่าย นายพริษฐ์กล่าวว่าพรรคประชาชนจะต้องทบทวนข้อมูลในร่างแก้ไขเดิมอีกครั้งหลังจากมีคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญโดยเฉพาะประเด็นที่มาของสสรซึ่งอาจเป็นจุดโต้เถียงในอนาคต คำถามที่เราต้องถามตัวเองคือการเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญจะนำประเทศไทยไปสู่อนาคตที่ดีขึ้นหรือไม่หรือจะเป็นเพียงการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ส่งผลต่อประชาชน ขอให้ทุกคนมาร่วมพูดคุยและแสดงความคิดเห็นในส่วนความคิดเห็นล่างใต้การเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญคือเรื่องของทุกคนไม่ใช่แค่ของนักการเมืองเท่านั้น